สวัสดีครับผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
อย่างที่บอกไปนะครับหนึ่งสองสี่ชั่วโมงนี้หายาก ต้องเอารถของคนในร้านมาขายกันเองแล้วนะครับนี่คือรถที่พี่เบนซ์ใช้เองนะ
ใช
พี่เบ่นซ์เขาปั้นเสร็จแล้วเขาก็อ้าโอเค งั้นเอาของเราไปขายก็ได้หาไม่ได้นี่หว่าหนึ่งสองสี่ใจดีใจดี
ใช
ใจ่ ดีแต่ถ้าเกิดขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแกก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยไปแต่งโหลดใส่ล้ออะไรก็ว่าไปแต่อยากให้เห็นเดิมๆแบบนี้ก่อนนะครับต้องบอกว่ารถคันนี้
เขาก็ ใช้ต่อใช่
rare item ทั้งรถ และ rare item ทั้งประวัติ
ใช่ครับ
อ่าแน่นอนนะหนึ่งประวัติรถพี่เบนซ์ใช้เองก็ ก็ก็โอเคอยู่
ใช่
แต่ประวัติเจ้าของก่อนหน้านี้สุดยอดมาก
สุด
นะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นั่นคือเจ้าเบนซ์นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ รถเขาเป็นโค้ด B แท้รหัสของเขาได้คือ สองสามศูนย์ อี รถเป็นปี
รถเป็นปีอ่าจดทะเบียนในปี หนึ่งเก้าเก้าหก
หนึ่ง
แต่ว่าตัวโมเดลของเขาจะเป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อ่ะก็เป็นรถปีเก้าหนึ่งจดปีเก้าหก
ใช่
รถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวนอกสเปคอังกฤษ
ใช่ครับ
แน่นอนความเป็นตัวนอกสเปคอังกฤษเขา rare item อยู่แล้วครับ มีซันรูฟมาให้
จากโรงงาน
มีเบาะผ้ามาให้จากโรงงาน
จากโรงงาน
ไม่พอครับคุณผู้ชมครับมัน rare item ตรงไหนอีกรถมือเดียวแท้ๆมือเดียวแท้ๆย้ำว่าในเล่มก็มือเดียวแท้ๆนะครับ
ใช่ วันจดทะเบียนกับวันครอบครองตรงเป๊ะไม่เคยผ่านไฟแนนซ์
ถูกต้องครับ มือเดียวเดี๋ยวนี้หายากนะ
ถูกต้องยากมาก
หาโคตรยากเลยนะ
ใช่รถตั้งยี่สิบสามสิบปีอะ
หาโคตรยากเลยนะ แล้วต้องประวัติเจ้าของรถอีก พี่เบนซ์ซื้อรถคันนี้เพราะว่าเขาประทับใจในศิลปินยุค เก้าสิบ เป็นนักร้องนำอยู่วงหนึ่ง ดังระดับประเทศทุกวันนี้ก็ดังอยู่
ใช่
อันนี้เป็นรถของคุณลุงของศิลปินท่านนี้
แล้วคุณลุงท่านนี้ถ้า search ชื่อใน
อ่า
Google ก็คือตำแหน่งใหญ่โตในแบบกระทรวงกระทรวงหนึ่งเลย
ถูกต้องครับ ถ้าท่านเห็นนามสกุลปุ๊บท่านรู้เลยว่านี่คือไอดอลของพวกเราในยุค เก้าสิบ โอเคไหม
<laughs> โอเค
แต่แต่ไม่เอ่ยนามแล้วกันนะ
ขอไม่อนุญาตไม่เอ่ยดีกว่า
มาดูเอาเอง ท่านใดที่จะซื้อมาดูเอาเอง
ใช่
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นรถคันนี้มันจะสวยแค่ไหน ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพามาชมเจ้า หนึ่งสองสี่ คันงามคันนี้นะครับ
ครับผม
ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะครับ เป็นรถพี่เบนซ์ก็จริงแต่คันนี้ไม่ใช่งาน restore นะ
ครับ
พี่เบนซ์เขาต้องการให้มันเป็นแบบเดิมๆแบบนี้ไว้ก่อนแล้วฉันค่อยไปแต่งต่อหรืออะไรต่อก็แล้วแต่เขาแต่วันนี้เอาเป็นว่าได้แบบเดิมแบบนี้ไปเลย
เดิม ใช่ ใช่ ต้องบอกว่าช่วงนี้พี่เบนเขาก็ไม่รู้อารมณ์ไหนอ่ะ
นะครับ วนเวอร์
เออเล่นรถเยอะเยอะมากอ่ะ จนแบบพี่เอาเวลาที่ไหนไปดูแลรถได้ทุกคันอ่ะ
ใช่ วนเวอร์นู่นข้าง
มอไซค์เต็มห้องเลยเนี่ย
ข้างในร้านตอนนี้มันรื้อมอไซค์อยู่เต็มห้องเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็เลยพี่เบนเขาก็เลยแบบอ่ะอย่างที่พี่ก๊อฟบอกด้วยความว่าหนึ่งสองสี่มันหายากอะไรเงี้ยอ่ะงั้นก็ปันคันนี้มาขายก่อนละกันเพราะด้วยความที่ว่ารถเขาเยอะขอกลัวดูแลไม่ทั่วถึงแล้วกัน
อ่ะ ครับ ครับ
การก็แบ่งปันรถสวยๆประวัติดีๆอย่างเงี้ยให้คุณผู้ชมได้ไปครอบครองกันนะครับโลโก้มันจะเป็นด้านหน้านี่เลยดาวลอยใช้งานได้ปกติแล้วเงาสวยงามนะครับกระจังหน้าทั้งหมดเลยที่เป็นของโค้ดบีแท้มาก็ยังสวยงามไม่มีแตกหักเลยตรงกลางก็มีไม่มีหักไม่มีที่หักไม่มีฟันหลอนะครับ
ครับ
ทะเบียนอันนี้เจ้าของเก่าเขาสลับไปนะก็สลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่าเราส่งแผ่นป้ายใบใหม่มาให้นะครับผมอ่ะอันนี้เลขตัวนี้ไม่ได้ให้กับรถไปนะครับเลนส์ไฟหน้าก็ยังใสสวยงามเลยเป็นของยี่ห้อบอสแท้ด้วยแล้ว
ครับ อ่า
reflector ข้างในโครเมียมเงาวิ่งสวยงามเลยนะครับไฟเลี้ยวที่เป็นมุมส้มก็สวยงามเลยเป็นของบอสเช่นกันนะครับผมแล้วก็โครเมียมใต้กันชนเงาสวยงามเลยแล้วก็พวกชุดนมกันชนด้านหน้าก็ยังสวยงามแนบสนิทสวยดูดีนะครับ
ครับ
คันนี้เป็นสีแบบออกทองๆนะ
อ่า
ทั้งคันก็จริงๆเรื่องสีก็ไม่ต้องทำนะถือว่าเงาฉ่ำสวยงามยังดูดีทั้งคันอยู่เลยนะครับล้อแม็กของเขาเป็นล้อ
ครับ
Mercedes Benz ก็สภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยนะครับผมยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ
สีไม่ต้องทำเรื่องระบบต่างๆเกี่ยวกับการขับขี่พี่เบนซ์หมดไปเยอะมาก
ก่อนก่อน
เบนซ์เบนซ์บอกได้ได้บอกรายละเอียดคุณยัง
เขาสวิตเกี่ยวกับพวกระบบน้ำมันไปแล้วเปลี่ยนยันปั๊มติ๊กน้ำมันอ่ะ
อ่า อ่า
โดนไปอีกหลายหมื่นอยู่ก่อนที่จะเอาเข้าร้านมาเนี่ยก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยเวลาขับก็
ใช่ ใช่ครับ
เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง ก็จะรู้ดีก็จะคล้ายๆกับ หนึ่งเก้าศูนย์ อี
อ่า
เวลาสตาร์ทอาจจะต้องมีลากอะไรนิดนึงตึ้งเดียวติด
คันนี้ติดเลย
ติดเลยนะครับของพี่เบนก็หลายบาทอย่างที่บอกเพราะรถเขาใช้เองเขาแบบโรคจิตอยู่แล้ว
ครับ อ่า ครับ
อะไรไม่ดีก็จับเปลี่ยนจับเปลี่ยนจับเปลี่ยนเลยแล้วก็ทำโดยอู่เบนเฉพาะทางด้วย
ครับ ครับ
งานดีแน่นอนนะครับแล้วก็ฝั่งกระจกฝั่งด้านขวาเลยก็ยังสภาพสวยงามนะครับผมยางสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ยังสภาพสวยงามดูดีเลยไม่มีแตกร้าวเลยนี่ยางกดไปนิ่มๆเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวกาบด้านข้างเขาก็แนบสนิทสวยงามดูดีทั้งหมดเลยพวกคิ้วโครเมียมเงาสวยนะครับกระจกหน้าฝั่งด้านฝั่งด้านขวาก็ไม่มีเส้นไม่มีริ้วรอยสวยงามแล้วก็ฝั่งด้านหลังขวาก็สวยงามทั้งบานเช่นกันไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม
ครับ
สีสันทุกอย่างก็อย่างที่บอกเลย สวยงามพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ล้อแม็กด้านหลังเขาสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าดูดีสวยงามเป็นแม็ก Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็ยางก็ยังใช้งานได้นะครับ
มาต่อกันที่ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมมันไฟหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยก็ยังไซส์สวยงามนะครับผมก็ดูดีเลยแล้วอย่างที่ผมบอกเป็นของบอสแท้ด้วย reflector ข้างในโครเมียมก็เงาสวยด้วยนะครับไฟเลี้ยวที่เป็นมุมส้มก็ยังสภาพสวยงามดูดีมากๆเลยและเป็นของยี่ห้อบอสแท้ด้วยนะครับ
ครับ
คิ้วโครเมียมใต้ไฟเงาสวยนวมกันชนหน้าฝั่งด้านซ้ายก็ยังแนบสนิทสวยเช่นกันนะครับฝั่งข้างซ้ายเองเลยก็คมสันตรงกิ๊บเป๊ะแพ้ไม่แพ้ข้างขวาแน่นอนดูดีเลยนะครับล้อแม็ก Mercedes-Benz ก็ยังถือว่าสวยใหม่ดูดีเลย แล้วก็ยางก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ
ที่แก้มเขาเมื่อเมื่อสักครู่ก็ลืมชี้ดูว่ามีไฟมุมเลี้ยวมาให้ด้วยที่แก้มนะครับผมเป็นสีส้มมาก็ยังสวยงามดูดีนะ แล้วก็ภาษีคันนี้เป็นสองกุมภาสองห้าหกเก้า
อ่าโอ้โห
ยาวปีหน้าไป
ปีหน้าเลย
ยาวๆไป
นะครับ
นะครับผมพร้อมใช้งานเลยแล้วก็สามเหลี่ยมตรงฝั่งข้างซ้ายเลยนี่ไหมยางนิ่มๆนะครับผมไม่มีแตกร้าวรายงานเลยยางสามเหลี่ยมเขาก็สภาพสวยมากดูดีมากนะครับกับฝั่งข้างซ้ายเลยทั้งหมดแนบสนิทสวยงามดูดีแล้วก็โครเมียมเงาสวยด้วยนะครับ
ครับ
ที่กระจกหน้าฝั่งด้านซ้ายแล้วก็กระจกหลังด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันถ้าไม่มีเส้นไม่มีริ้วรอยเลยดูดีเลยนะครับผมแล้วก็พวกคิ้วขอบยางทั้งหมดก็ยังถือว่าสวยนะแล้วก็ล้อแม็กด้านหลังเนี่ยล้อ Mercedes-Benz เขาก็ยังถือว่าสภาพดูดีใหม่สวยเช่นกันนะครับแล้วก็ยางของเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้เลยครับ
ด้านบันท้ายของเขานะครับก็สวยงามดูดีคลาสสิกมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผมนี่ไฟท้ายของเขาเลยก็สภาพดูดีสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ได้เป็นมุมส้มที่มาของเดิมโรงงานมาแบบนี้ก็สวยงามดูดีมากนะครับ
ครับ
สองสามศูนย์ อี พร้อมฟอนต์เส้นใต้มาเลยก็ยังเงาสวยเลยนะครับโลโก้เบนซ์ด้านหลังเงาสวยมากๆเลยแล้วก็ไฟท้ายฝั่งด้านขวาเองก็ยังสภาพสวยงามทั้งหมดเลยก็ไม่มีแตกร้าวนะครับแล้วก็คิ้วโครเมียมใต้ไฟด้านล่างก็ยังเงาสวยงามเลยนวมกันชนก็แนบสนิทสวยดูดีมากนะครับ
ครับ
จริงๆอะเวลารีวิวหนึ่งสองสี่อะผมจะชอบเน้นไอ้เจ้านวมกันชนอันนี้นะ
อ่า
เพราะประสบการณ์ที่ผมใช้มาด้วยอายุของเขาอ่ะมันจะชอบไม่สนิท
อ่า
พอไม่สนิทแล้วอ่ะมันออกได้สองทางไงคุณผู้ชมจะต้องเปลี่ยนทั้งนวมหรือจะเปลี่ยนทั้งกันชนเพื่อให้มันแนบสนิทสวยแล้วพอมันแบบบางอันนะสมมติกันชนเดิมเรายังสวย
ครับ ครับ อ่า
แล้วเปลี่ยนแต่นวมเป็นนวมไต้หวันไม่สนิทอีก
ครับ
ไม่สวยอีก
อ่า
นะก็เลยต้องชี้ดูว่าของเรานวมสวยนะครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวห้องสมบัติด้านหลังเลยนี่ผมด้านซ้ายกลางด้านขวาเป็นของเดิมสะอาดใหม่สวยมาก
โอ้โหดูดิสวยว่ะ ครับ
นะก็บอกแล้วรถระดับพี่เบนใช้นะครับผมไม่ต้องกังวลเลยว่ายางงานไม่เนียมนะครับที่พรมพื้นก็ยังสภาพใหม่สวยงามเช่นกันนะครับผมเป็นของเดิมเขามานะครับแผ่นพลาสติกที่พื้นเลยก็ยังสวยงามเช่นกันและตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวเปิดดูหลุมกระมังพลาสติกด้านล่างก็ยังเปิดใช้งานได้นะครับ
ครับ
เปิดมาอีกชั้นหนึ่งเลยนี่คุณผู้ชมก็จะเจอกับเจ้าล้ออะไหล่นะครับผมแม่แรงแขนเดียวแล้วก็ซองเครื่องมือนี่ ยังมีอยู่เลยนะครับผมนี่อ่ะเดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
ครับ อ่ะเก็บใส่เข้าไปเดี๋ยวมันบ่นนะเดี๋ยวมันบ่นนะ
ยังมีอยู่นะครับผม ไปทำของเขาหายไม่ครบชิ้นเขา
อ่ะ ครับ
ก็ยังมีให้อยู่นะครับไฟห้องสัมภาระสีส้มด้านหลังก็ติดปกตินะแล้วก็สามเหลี่ยมฉุกเฉินเขาก็ยังอยู่ครบเช่นกันครับอีกหนึ่งความเดิมของเจ้าเบนซ์คันนี้นะครับนี่กระจกหน้าเดิม Mercedes-Benz นะครับบานหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยเบนซ์หลังซ้ายบานใหญ่นะครับเบนซ์หลังซ้ายบานเล็กเบนซ์นะครับแล้วก็กระจกบานหลังเลย กระจกเบนซ์เช่นกันนะครับมาต่อกันที่หลังขวาบานเล็กนะครับเบนซ์นี่หลังขวาบานใหญ่เบนซ์แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ กระจกเบนซ์เดิมครบทุกบานนะครับ
มาต่อกันที่ด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบเรียง สองพันสามร้อย ซีซี นะครับ
ครับ
เครื่องยนต์ตัวนี้ก็รับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับแล้วคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนเลยไม่เคยติดแก๊สนะครับ
และเป็นเครื่องเดิมไม่เคยเปลี่ยนเครื่องด้วย
ถูกต้องนะครับผมแล้วก็อย่างที่เราพูดเมื่อสักครู่เนี่ยตอนอยู่ข้างรถที่ว่าพี่เบนซ์มีการ
ครับ
service เครื่องยนต์ต่างๆนานามาก็พร้อมใช้งานพร้อมเดินทางได้เลยนะครับผมก็ไม่ต้องมากังวลว่าแบบจะต้องไป
ครับ
service อะไรเกี่ยวกับตัวระบบน้ำมันเขาอีกหรือเปล่านะครับผมก็ทำให้พร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นเจ้าตัวแผ่น VIN code เดิมคู่ตัวของเขา
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับผมสี่ตัวท้ายสองสามแปดศูนย์นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดรูปให้ชมสักครู่
ครับ
นี่เลย สองสามแปดศูนย์นะครับผมเป็น สองสามศูนย์ อี แล้วก็เป็นสเปคอังกฤษแบบนี้เลยนะครับผมนี่ภายใน Cloth Black เดี๋ยวดูภายในนะครับผมเป็นลายผ้าสวยมากนะแล้วก็สีภายนอกนะครับผมก็จะเป็น Smoke Silver Metallic ก็ตรงตาม VIN code นี้นะแล้วก็อันนี้นี่ตามโรงงานเลย Electric Sliding Roof ก็คือหลังคาสลูปนะครับผมที่มาแท้จากโรงงานเลยก็ตรงตาม
ครับ
VIN code นี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์
ครับ
warning เดิมเกี่ยวกับพวกแบบค่าของน้ำมันเครื่องของเดิมมีอยู่นะครับนามสกุลเดิมมีแล้วก็สติกเกอร์สีแดงตรงนี้ของเดิมก็ยังมีเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวกันความร้อนอันนี้ก็ยังถือว่าพร้อมใช้งานได้นะครับ
อ่า มา สเปคอังกฤษนะครับมาดูไฮไลท์ทางด้านภายในของเขาครับคุณผู้ชมครับนี่คือภายในเดิมจากโรงงานทั้งหมดไม่เคยมีการเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหนังใดสิ้นนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับ
แน่นอนครับตัวนอกสเปคอังกฤษเขาเป็นลายผ้ามาแบบนี้จากโรงงานเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตัดด้วยทีมลายไม้นะครับ
ใช่มากระจกไฟฟ้านะครับ ลง นี่แล้วก็ขึ้นนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเดี๋ยวด้านข้างซ้ายปรับไฟฟ้าให้ชมกันนะครับสักครู่ไปทางซ้าย ขวา ขึ้น ลงใช้งานได้ปกตินะครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนนั่งด้านข้างกันบ้างครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับโอ้โหดูดิ
นี่ผ้าสวย
เฮ้ย สวยไหม นี่คือเบาะเดิมผ้าเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนผ้าใดทั้งสิ้นนะครับ
ใช่ ใช่แล้วครับผมแล้ว
เฟี้ยวมากนะครับ
ต้องแนะนำเพิ่มเติมด้วยถ้าใครเล่น ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ อยู่
ครับ
จะรู้ว่าผ้าลายนี้ในท้องตลาดมีน้อยคันมากๆคันนี้ได้มาแบบนี้เลยของแท้จากโรงงานสวยนะครับผมแล้วก็เป็นลายที่หายากด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็ยังสมบูรณ์เลยนี่ที่เท้าแขนตึ้งๆปึ้งๆแน่นๆใช้งานได้ปกติเลยครับผม
ครับ
มาต่อที่คอนโซลเลยก็คอนโซลสภาพสวยงามมากช่องลำโพงไม่แตกหักเลยแล้วก็ช่องแอร์ตรงกลางก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมไม่มีแตกหักเลยนะครับลายคอนโซลทั้งหมดก็สวยงามลื่นปลื้ดเลยไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับผมแล้วก็ช่องแอร์ก็ตรงนี้สภาพสวยงามเช่นกันบิดซ้ายบิดขวาใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ
ครับ
ลายไม้ตรงกลางก็สภาพสวยงามทั้งหมดเช่นกันนะ ปุ่ม control นี่แทบสุดไม่มีลอกเลยสวยงามนะครับ ปุ่ม control แอร์ทางล่างก็ยังสวยงามเช่นกันนะ ปรับปกติได้ทั้งหมดเลย คันนี้เป็นวิทยุของนาคาบิชิมานะครับผมก็เป็นเครื่องเสียงที่ถือว่าแบรนด์ดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เคเบิลกดออกมาเลย ก็จะมีตัวจุดบุหรี่อยู่นี้นะครับผมยังมีอยู่นะ แล้วก็จะมีที่เคเบิลอยู่ในนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ
ครับ
ลายไม้ตรงกลางยังดูดีเงาสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติด้วย พวกแป้นเกียร์ทั้งหมดยังสวยงาม หัวเกียร์ก็ยังดูดีสวยงามไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ปุ่ม control ตรงนี้เลยเห็นไหมดูสภาพใหม่สวยทุกปุ่มเลยก็ยังดูดีมากๆนะครับผมแล้วก็ปุ่มตรงกลางตรงนี้เลยก็ยังสะอาดพร้อมใช้งานเลยครับ
ครับ มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนขับก็ยังเป็นแผงประตูเดิมจากโรงงานผ้าเดิมทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ดูดิผ่านกาลเวลามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้ว
ลายไม้ทุกอย่างเป็นของเดิมสวยงามครับ
ใช่ครับผมมากระจกไฟฟ้าเลย ลงนะครับ ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ลงอีกทีนะครับผมเดี๋ยวปรับข้างด้านขวาให้ชม อันนี้จะเป็นปรับมือจากโรงงานมาแบบนี้นะ
ครับ
นี่ขึ้นลงพลิกซ้ายพลิกขวาก็ใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับเบาะฝั่งคนขับคือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับ
ครับ ใช่
สภาพก็ยังดีสวยงามอยู่นะครับ
ใช่ครับ
อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับนี่นี่นี่มีรอยขาดอยู่ปะไปนะครับมันหาผ้าเปลี่ยนไม่ได้ต้องบอกไว้ก่อนนะนะครับอ่าตามนี้นะ
ตรงนี้ ใช่ ใช่ คือจริงๆ
นะครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดซื้อรถคันนี้ไป
ครับ
แล้วอยากได้ผ้าชิ้นนี้มาจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมพอจัดการได้นะ แต่ขอเวลา ขอเวลานิดนึงใช่ต้องใช้เวลา
ต้องต้องใช้เวลานะอย่าอย่าอย่าจี้นะเพราะเบิกนอกนะ
ใช่ ใช่ ผมว่าจะพยายามเบิกนอกให้ได้
นะครับ
แต่ว่าด้วยผ้าลายนี้มันอาจจะแบบไม่ได้หาง่ายเหมือนลายอื่น
ครับ
พยายามหาให้ได้ แต่ก็ขอเวลา ถ้าเกิดใครซื้อแล้วอยากได้ที่มันแบบสวยๆนะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้พอดูให้ได้
จ่ายตังค์เพิ่มนะ
จะตั้งเพิ่มจะตั้งเพิ่ม
อ่า ครับ
นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยก็ยังสภาพสวยงามเช่นกันนะครับผม นี่ที่เป็นลายแบบหนังช้างเลยนะครับผม สภาพสวยงามมากคมกริบเลยนะครับ โลโก้เป็นตรงกลางเลยก็ยังสภาพสวยงามดูดีเลยนะครับ
ครับ
หน้าจอเรือนไมล์ของเขาเลยก็ใสสวยงามมากๆ แล้วอย่างที่ว่าบอกเลยคันนี้เป็นตัวนอกใช่ไหม
ครับ
ได้เป็นหน้าไมล์สองชั้นมาด้วยนะครับ เป็นไมล์แท้มาแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดร้อยเจ็ด ไมล์นะครับผมก็
ครับ
ยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
ครับ
ต่อกันที่กระจกแต่งหน้าด้านบนเลย ก็มีแต่ที่บังแดดนะครับผมไม่มีกระจกไม่มีไฟแต่งหน้านะครับ ไฟเพดานด้านบนอันใหญ่อันเล็กติดปกติเลยแล้วก็เตือนคาด belt ก็ติดปกติเช่นกันนะครับ ชิ้นตรงกลางชิ้นที่สามก็ยังมีอยู่นะกางออกมาใช้ด้านได้ปกตินะครับผมฝั่งข้างซ้ายเองเลยก็จะมีมีแต่กระจกไม่มีไฟแต่งหน้านะครับผม
อ่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
แล้ว ขออภัย <coughs> ไม่
ลืมลืมทีเด็ดได้ไง
ไม่ลืมมันจะไอ
อ่า
ขออภัยคุณผู้ชมนะครับผม
ครับ
ที่เด็ดของคันนี้เลยก็คือว่าในหนึ่งสองสี่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีซันรูฟทุกคันนะครับผมคันนี้มีมาให้อันนี้ผมขออนุญาตเปิดไว้เพื่อรับแสงนะปิดกลับเข้ามานี่รางเงียบมาก
ใช่ครับ ครับ
เห็นปะไม่มีกึบกับก๊อบแก๊บเลยนี่แล้วเวลาปิดกลับเข้าไปนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมขออนุญาตที่ tilt up ขึ้นก่อนแล้วกัน
อ่า
นี่อ่ะทิวใช้งานได้ปกตินะครับไม่ใช้ก็กดลงกลับมานี่เห็นไหมปิดสนิทเลยหรือถ้าอยากเปิดรับอากาศก็เปิดกลับไปแบบนี้เลย นี่นะครับผมก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมนะมันจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งมากๆสำหรับคนที่เล่นรถคลาสสิกเพราะว่าหลังคาในยุคปัจจุบันเนี่ยมันพัฒนาไปถึงที่เป็น panoramic glass roof ที่เป็นหลังคากระจกใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็หลังคาต่อให้เป็นตัว moonroof เองเนี่ยก็ยังเป็นกระจกแล้วก็เปิดผ้าถูกไหม
อ่า
หลังคาที่เป็นซันรูฟแบบนี้ทุกวันนี้เขาไม่ได้ทำมาขายแล้วด้วย
ครับ
มันทำให้เลยแบบผมว่ามันมีความคลาสสิกในตัวนะแล้วก็เป็นของแท้โรงงานมาด้วยครับ
แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับก็อยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามอีกเช่นกันนะครับเป็นแผงประตูผ้าจากโรงงานตัดด้วยทีมลายไม้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับสวยงามมากใช่แล้วก็ที่คีบบุหรี่ก็ยังเปิดออกใช้งานได้ปกติอยู่นะครับ
ทุกอย่างสวยงาม ครับ
แล้วก็กระจกหลังขวาเลยลง ขึ้นใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งข้างซ้ายนะครับสภาพหนังเขาเองเลยก็ยังสวยงามมากเช่นกันนะผ้าทุกอย่างก็ยังดูดีสวยงามเลยนะครับแล้วก็ที่เคียบุหรี่ด้านล่างเปิดออกมาก็ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับกระจกไฟฟ้าเลยลง ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
เอ้ยจริงๆนี่รีวิวมาจะจบคันนะผมเพิ่งสังเกต
อ่ะ
คันนี้ถ้ามันไกลถ้าสมมติคันนี้โรงงานมาที่เป็นออปชั่นใกล้เคียงกันถ้าไม่ใช่เบาะผ้าเป็นเบาะหนังอะ
ครับ
คันนี้ต้องเป็นเบาะหนังดำเลยด้วยนะ
อะไรนะ
ตอนคันนี้ถ้าเป็นโรงงานถ้าออปชั่นที่ไม่ใช่เบาะผ้า
ครับ
ถ้าเป็นชุดติมเดียวกันกับคันนี้ต้องเป็นหนังดำนะเพราะอย่างพวกแผงประตูตรงนี้เขาเป็นสีดำหมดเลย
ครับ อ่า
ซึ่งเราจะรีวิวมาตลอดทุกคนจะทราบดีว่า Mercedes benz ถ้าเป็นหนังสีดำเมื่อไหร่
ครับ
หาโคตรยาก
ถูกต้อง
ต้องแบบเป็นตัวเทพตัวพิเศษของเขาเลย
ต้องเป็นตัวพิเศษ
ใช่ซึ่งคันนี้จริงๆก็อยู่ในแรงที่เป็นแบบเฉดสีดำเหมือนกันเป็นของแท้จากโรงงานมาเลยอย่างที่ให้ดูใน
นะครับ ครับ
วินโค้ดเลยนะครับผ้าด้านหลังของเขาคันนี้เลยก็สภาพสวยงาม
ดูดิ โอ้โห
นี่ผ้าไม่มีขาดเลยด้านหลังดูดิ ได้ทั้งหมดพี่ให้ดูได้เลยสวยงามทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับน้องตัวรองก้นด้านขวาด้านซ้ายพนักพิงทั้งหมดสภาพสวยงามดูดีนะครับแล้วก็หัวหมอนด้านหลังอันนี้กดไปเลย นี่ล้มใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็แผงซาวด้านหลังถือว่ายังสภาพสวยดูดีมาก
จะเป็นดำเลยดิแฝงซาวอ่ะ
ใช่แผงซาวด้านหลังก็เป็นสีดำนะครับผมแล้วก็เปิดมาเลยชุดปฐมพยาบาลยังอยู่
ครับ
นะครับผมสำหรับสายสะสมการไปไปก็เก็บไว้ให้ดีนะครับผมแต่อย่าไปใช้นะเพราะว่าเครื่องมือทางการแพทย์ก็มีอายุนะครับแล้วก็ที่เท้าแขนกางมาเลยนี่ก็ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับผมนะไงสไตล์ E-Class ก็ถือว่านั่งสบายเลยนะครับผมแล้วก็ตัวผ้าหลังคาเลยก็ยังสะอาดตึงเป๊ะพร้อมใช้งานได้เลยครับผม
ทดลองขับจริงนะครับท่ามกลางสายฝนแม่ <coughs> เป็นรถพี่เบนซ์นี่คือบอกเลยมันนั่งละมุนจริงๆเลยนะ
ใช่
นั่งดีมากนะครับผมการันตีนี่ผมเป็นคนนั่งหลังเนี่ยไม่ได้ยินเสียงช่วงล่างสักกุ๊กเลย เฟี้ยวอ่ะ แอร์ก็โคตรหนาว
หนาวเลย
ดูดิปัดเดี่ยวในตำนานนะครับ
นี่แล้วใช้งานได้ปกติด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดเห็นปะ
ใช่ครับ อ๋อเป็นไง
ไม่มีติดนะเพราะว่าด้วยความลักษณะของปัดเดี่ยวมันใช้เป็นแบบลูกสูบยึกขึ้นยึกลงไง
ครับ
พอรถพวกนี้ไม่ได้ใช้นานๆก็มักจะเจออาการว่าไปปุ๊บเราก็จะค้างอย่างนี้เลย
อ่า
นะวันนี้ลื่นๆปลื้ดๆใช้ปกติ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะปัดเดี่ยวนะ
โอ้ยหายาก
นี่แหละคือเสน่ห์ของความเป็นรถคลาสสิกนะครับ
ใช่แล้ว
ดูคุณผู้ชมดูครับโอ้โห ดูเธอสิ โอ้โห มันงามมันละมุนมากนะครับ โอ้โหดูดิ
ขับแล้ว feel ดีดีนะ
ดีนะ
เบาะผ้า
เฮ้ยผมผมนั่งแล้วผมโอเคมากเลยจริง
มิน่าพี่เบนซ์ถึงแบบก็ลังเลนะว่าจะขายจะไม่ขายเลย
ใช่ครับ
เห็นแล้วเสียดายรถแท้เลยเลย
เออ
อ่ะเดี๋ยวขอคิดด้านนิดนึงสั้นๆสั้นๆนะครับผมถนนลื่น
ครับ ถนนมันลื่นนะเบาๆอ่าดูดิ
นี่เห็นปะกดมาเลยปื๊ด
กดปุ๊บมาเลย
เดี๋ยวจะมาเป็นเกียร์
เครื่องไม่มีเดินสะดุดไม่มีเดินกระพือเลยนะครับ
แล้วถือว่าเครื่องเงียบด้วย
ครับ
เซอร์ไพรส์มากอัตราเร่งกดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือกดไปเนี่ยไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกเลยไต่รอบทุกอย่างได้ปกติดีมากครับผมเกียร์ก็คลิกได้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็คลิกดาวไปได้รวดเร็วทันใจปกติเพราะว่ารถพวกนี้ในยุคของเขาบางทีมันเป็นยุคที่ยังเป็นเกียร์สายอะ
ครับ ครับ
บางคันเคยเจอกดแล้วไม่ไปเลยมันก็มีนะ
อ่า
อย่างนี้กดไปปกติสบายใจได้นะครับผมก็ไม่ต้องไป service อะไรเรื่องพวกนี้เลยแล้วก็ช่วงล่างอันนี้สมบูรณ์มากไม่มีเสียงเลย
ครับ
แล้ว feel ของเขาคือนุ่มแบบนุ่มแบบรถแบบยศย้อนวันวานอ่ะ
ใช่
นุ่มแบบนั่งสบายนุ่มแบบเฮ้ยมันนุ่มได้แบบเหลือเชื่อมาก
เหลือเชื่อเหลือเชื่อ เหลือเชื่อ อันนี้เหลือเชื่อ อันนี้ของจริง
เนี่ยดูดิ ผมว่าถ้า character แบบนี้ผู้ใหญ่ที่เคยท่านเคยใช้รถในวันวานวันที่เขาออกใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วอยากย้อนวันวานเลยอยากได้ feel ที่แบบใกล้เคียงรถใหม่นะวันนั้นแบบสุดๆอ่ะ
อ่ะ
ผมให้คันนี้หย่อนกับของรถใหม่นะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเลย
ไม่ได้เยอะนะครับสมกับเป็นรถมือเดียว
ถือว่าแบบ สมมากถือว่าแบบมันดี work แบบ อธิบายไม่ถูกจริงๆนะ
แล้วคุณสังเกตดูไหม คุณไม่ได้ยินเสียงลมเข้ามาในรถเลย
เงียบ ก็บอกแล้วเงียบเครื่องก็ยังเงียบเลยแล้วก็เนี่ยเนี่ยผมวิ่งเห็นว่าเหยียบน้ำอะไรเนี่ยไม่ถ้าไม่มีเสียงน้ำสาดฟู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 ขึ้นมา
ใช่ ครับ ใช่
ถึงบอกว่าคันนี้มันเป็นอะไรที่แบบเออเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์โอ้โหส่งลุง
เพราะว่าปกติรถพี่เบนซ์น่ะ น่าจะแทบทุกคันนะผมมีโอกาสเคยได้ขับหมดเลย
ครับ
มีคันนี้เพิ่งเคยได้ขับครั้งแรกตอนที่ออกมารีวิวเลยเนี่ย
อ่า
เออเซอร์ไพรส์จริงพี่เบนซ์เพราะพี่เบนซ์ยังบอกเลยว่าเฮ้ยขับรถกูระวังนึกถึงหนึ่งสองสี่ตัวเองตอนที่เคยใช้นะ
เซอร์ไพรส์ อ่า
ระวังอยากกลับมาเล่นอีกนะ
ดูดิ เป็นไง <laughs>
อยากจริงอะตอนนี้
เฟี้ยวนะ
เฟี้ยวถ้าใครหาหนึ่งสองสี่นะที่เราบอกเลยว่าถ้าเอารถสวยมันก็พอหาได้แหละ
ครับ
แต่เอามือเดียวป้ายแดงแท้เนี่ย โคตรยาก
และประวัติดีด้วยนะ
ใช่
โอ้สุดยอดนะครับ ท่านใดได้ไปคันนี้ผมยินดีด้วย โชคดีแน่นอน โอ้โห ดูดิ โอ้โห ดูดิ เฟี้ยวอ่ะ
ดูดิ
โอ้ เฮ้ย อันนี้อะไรวะ
โอ้ย
นี่มันตัวล็อกเกียร์ปะ
อันไหน เออใช่
<laughs> เฮ้ย
<laughs> มีแถมให้ด้วยเหรอ
ของในยุค เก้าสิบ นะเนี่ย ฮะ
<coughs> ล็อกพวงมาลัยอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่ะล็อก ล็อก ล็อกพวงมาลัยใช่ไหม
เออเออของแถมของแถม
เออ แอบไปครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายเดินโคตรเรียบ
ถูกต้อง
นะครับสภาพรถสวยมากและได้เป็นตัวนอกสเปคอังกฤษอีก rare item นะครับหายากมากยิ่งเบาะลายนี้คอนโซลดำทุกอย่างดำแบบนี้หาโคตรยากจำไว้เลย
แล้วนะวันนี้ยิ่งกว่าสภาพรถนะ
นะครับ ใช่
มือเดียว
ใช่
รอดมาได้ยังไง
มือเดียวแท้ๆแถมประวัติเจ้าของแบบสวยๆนามสกุลแบบสวยๆเลยนะครับโอเคไหม
ใช่ โอเคดิ
ถ้าใครเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบนะครับอ่านเห็นนามสกุลเสร็จปุ๊บนี่ท่านร้องอ๋อถึงบางอ้อเลยอ่ะนะครับเพราะทุกวันนี้พี่เขายังดังอยู่
ใช่ ก็ยังเล่นตามคอนเสิร์ตใหญ่ๆอยู่
โอ้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่ยังขึ้นอยู่
ยังขึ้นอยู่
นะครับสุดยอดมากนะครับและรถคันนี้คุณผู้ชมเอาไปพร้อมใช้ได้เลยนะครับตำหนิอย่างที่น้องอุ้มบอกไปเมื่อกี้ต้องบอกฝั่งคนขับนะถ้าจะฝากเบิกผ้าต้องใช้เวลานะต้องแจ้งไว้ก่อนห้ามจี้ห้ามเร่งนะครับหรือจะเอาไปสภาพนี้แล้วไปหาผ้าเอาเองก็ได้
ใช่ ใช่ ก็ได้
เล็กน้อย
ใช่
ถือว่าได้รถโคตรสวยดีกว่า
ถ้าเป็นผมนะผมได้คันนี้นะตรงนั้นผมไม่ได้ซีเรียสด้วย
นะครับ ใช่ครับ
ทั้งคันภาพรวมมันถือว่ามันสวย
เอางี้ดีกว่า อย่าว่าแต่หารถสเปคนี้เลยนะ
อ่าฮะ
อย่าว่าแต่หาเบาะผ้าลายนี้มีซันรูฟแบบนี้เลยนะ คุณหาหนึ่งสองสี่มือเดียวในตลาดได้ไหมตอนนี้
ยาก ยาก
งมขิงเอ้ยงมเข็มในมหาสมุทร
งง แหมเราจะขิงอย่างเดียวเลย
เอออันนี้เก็บไว้ขิงได้เลยงมขิงเลยผมบอกเลยนะครับรถคันนี้พี่เบนซ์ฝากมาให้กับคุณผู้ชมครับไม่ต้องถึง
ใช่
สองแสน ไม่ต้องถึง สามแสน พี่เบนซ์บอกว่าเอาแค่นี้พอจัดให้กับคุณผู้ชมหนึ่ง สอง สี่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้มันเข้ามาร้านน้อยมากใช่ไหมเบนซ์บอกมาเลยว่ามึงเอาคันนี้ไปลงเลยดูซิว่าจบเร็วหรือเปล่าเป็นไง
เอางั้นเลยเหรอ
โคตรขิงอ่ะ
นี่ราคาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะ
เออขิง
ยังไม่รู้ก็พี่คุยกันราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย
ขิงจัดเลยงงนะไม่ถึงสองแสน
เออเพราะว่าคันล่าสุดที่เป็นหนึ่งสองสี่มือเดียวที่เราขายไปสักสองเดือนที่แล้วอะ
ขิงจัดเลย อ่า
สองแสนสามนะคันนั้นอะ
เป็นไงอ่ะ ขิงจัดเลยอ่ะ
แล้วแล้วคันนั้นสายไหมด้วยที่โอนเงินมาแล้วไม่แสดงตัวกันรัวๆ
ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้ครอบครองรีบนะครับสายไหมจริงๆครับกับในราคาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอโอเคไหม
ขนลุก
ขนลุก
ขนลุกจริง
ขนลุกเป็นไงแสนแปดเก้ามึงอยากได้อะ
เฮ้ยขนลุกจริง โอ้ยเซียนเลยอ่ะ
แสนแปดเก้าถูกมากนะเบนซ์มันบ้าเหรอ
เฮ้ยราคานี้นี่ขาดทุนยับเลยนะพี่เบนซ์อ่ะ
ยับยับเบนซ์มันบ้าปะ
บ้าดิ
จะถามมันรื้อรถอยู่ในห้องนู้นอ่ะ
ไปแล้วออกไปทำงานแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อข้างนอกเหรอ
ออกไปทำงานแล้ว
แสนแปดเก้าขนลุกได้รถสภาพนี้คุณหาไม่ได้หรอกครับสภาพแบบนี้ประวัติแบบนี้มือเดียวแบบนี้ถ้ามีนะตอนนี้ถ้านักสะสมลงขายต้องสองแสนกว่าเท่านั้นครับ นี่แค่แสนแปดเก้าโอเคไหมตื่นเต้นนะขออนุญาตอีกทีนะครับผม
ใช่ดิ
พี่เว้นฝากมาบอกด้วยถ้าใครราคานี้ใครโทรมาต่อเองมึงบล็อกเบอร์ไปเลยเป็นไงเดี๋ยวอะ
เพียว
ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วโทรได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับพี่กอบโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และ subscribe ไว้นะครับ
เมกาโมโตเย้